สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาตอน ต้น ไทรใบด่าง อันนี้ด่างเหลืองทองนะคะเพื่อนๆ
ยางมาก
มันจะมีสองด่างนะคะเพื่อนๆ เป็นด่างเหลืองทองแบบนี้นะ เนี่ยมันเป็นออกเหลืองๆเห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆดูสิ แล้วก็มีด่างขาวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปดูด่างขาวข้างล่างนะคะ อันนี้เราจะมาตอนกิ่งนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอาลีว่าจะตัดให้ต้นมันต่ำนะคะ เพื่อนๆ จะตัดทิ้งเลยก็เสียดายนะ ก็เลยว่าจะมาตอนกิ่งกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อาลีก็จะ ตอนกิ่งเล็กๆนะคะ
ยางเยอะ ยางเยอะนั่น
ยางมันเยอะนะคะ อาลีบอกต้นไทรนี่ ต้นนี้มันสูงแล้วนะคะ มันบังหน้าบ้าน อาลีก็เลยว่าจะตัดทิ้ง เสียดายก็เลยจะตอน เนี่ยค่ะ ตอนทั่วไปก็เหมือนกันนะคะ กรีดให้เป็นร่องขนาด แล้วแต่กิ่งเนาะว่าอันนี้กิ่งมันเล็กเราก็จะ ไม่กรีดกว้างแรงนะคะเพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้ เพื่อนๆเห็นไหมมันมียางเยอะมากเลย ประมาณนี้เนาะกรีดแล้วก็ขูดนะคะเพื่อนๆ กรีดแล้วก็ขูดเยื่อหุ้มมันสีขาวๆนะ ไม่ให้ส่งน้ำเลี้ยง กรีดประมาณนี้นะคะ ในอาลีห่อเลย เอากี่กิ่งอะ อันนี้ก็จะมัดให้แน่นเลย อันดับแรกของการตอนก็คือกรีดนะคะเพื่อนๆ กรีดให้เป็นร่อง ขนาด พอดีกับถุงต้อง ดูกิ่งด้วยนะคะเพื่อนๆดูกิ่งอย่าให้กิ่งแก่เกินไปนะคะ เลือกพอดีพอดีกลางๆเนาะ แต่ต้นนี้มันเล็กกิ่งมันก็จะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ แช่ขุยมะพร้าวไว้ สัก 2-3 วันนะคะเพื่อนๆ เตรียมถุงนะคะถุง วันนี้เราใช้ถุงเล็กนะคะเพื่อนๆ มันจะเล็กกว่ากิ่งอื่นที่เราต้นอื่นที่เราเคยตอนนะเพราะว่ากิ่งมันเล็กเราจะใช้ถุงเบอร์เล็กนะคะ ถุงเราจะใช้ถุงขนาด นี่ค่ะ 3 คูณ 5 นิ้วเนาะ ถุงขนาดเล็กวันนี้ เพราะว่ากิ่งเขาเล็กนะคะ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเราก็ใช้ถุงใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ เราก็ จะผูกเชือกแบบนี้นะคะ แล้วก็กรีดตรงกลางถุงแบบนี้นะคะ เนี่ย เชือกแบบนี้ แล้วก็เอาไปประกบในร่องที่เรากรีดไว้นะคะ ร่องที่กรีดก็ เนี่ยกรีด ตามความเหมาะสมนะคะเพื่อนๆต้นเล็กเราก็ต้องกรีดไม่กว้างแรงเนาะ หลังจากกรีดเสร็จสิ่งที่เราห้ามลืมเลยก็คือขูดเปลือกนะคะ ขูดเปลือก มันออกแบบนี้นะคะ ขูด เปลือกขาวๆแบบนี้ให้มันออกนิดนึงเพราะ เราไม่ต้องการให้มันส่งน้ำเลี้ยงนะคะ ถ้าขูดแล้วมันจะไม่ส่งน้ำเลี้ยง และมันก็จะมาแตกรากที่ขุยมะพร้าวของเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นด่างออกเงินนะคะเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม เนี่ย
มันสิติดโดนแล้วก็แรง
นี่ด่างเงิน เนี่ยอันนี้ใส่ ด่างออกเงินเงินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเด็ดเอาไปเปรียบเทียบกับ ด่างทองนะ อันนี้เป็นต้นเล็กที่เราเสียบยอดนะคะเพื่อนๆ เราเนี่ยมันแตกแล้ว2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้ว เราเสียบยอดกับต้นต้นนี้เป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ เราเสียบยอดยังไม่ได้ตัดเชือกออกเลย เนี่ยค่ะแตกแล้ว เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบนะคะเพื่อนๆกับ ใบด่างเงิน กับด่างทองมันจะไม่เหมือนกันเนี่ย ที่อลีตอนอยู่เนี่ยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆใบมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้ด่างเงินนะคะ ข้างบนอันนี้ข้างล่างนี่ด่างทอง ออกเขียวทองเนาะอันนี้ออกเขียวขาว เนี่ยค่ะ อันนี้อลีก็มาตอน ได้กี่กิ่งและอลี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆว่ากี่วันเขาจะแตก การตอนกิ่งก็ตอนเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปนั่นแหละ เนี่ย เวลานั้นเราก็รดน้ำให้เขาบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราแช่ขุยมะพร้าวไว้ไม่หลายวัน แต่ถ้าแช่หลายวันแล้วก็ มันจะชุ่ม แช่ไว้สัก 2-3 วันก็ดีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ตอนนี้ผ่านไป 20 วันนะคะ เราทำคลิป ตอนที่เราตอนอะวันที่ 7 นะคะ ตอนนี้วันที่ 27 ผ่านไป 20 วันนะคะ ค่อนข้าง แตก แตกเร็วอยู่เหมือนกันนะ20 วัน เพราะว่า ต้นฉิงนะคะเพื่อนๆ ต้นฉิงที่เราตอนก่อนยังไม่แตกรากมากเท่าไหร่ ว่าจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่องต้นฉิงนะคะ อันนี้ ต้นไทรนะคะเพื่อนๆ ของเราผ่านไป20 วันค่ะ แตกออกมาในระดับหนึ่งนะคะ ก็ขนาดนี้ก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้มาก เดี๋ยวเราเข้าไปเลี้ยงรากเขาในถุงในกระถางอีกทีเนาะ นี่ค่ะ เราตอนมา2แบบเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบ ด่างเงินนะคะ อันนี้ด่างทองไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ด่างเงินมันยังต้นเล็กอยู่เลยตอนได้กิ่งหนึ่งนะคะ เนี่ย ด่างเงินสวยไหมคะ อันนี้ด่างเงิน รากประมาณนี้ด่างเงิน อันนี้ด่างทองนะคะ ด่างเงินกับด่างทองไม่เหมือนกันนะ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู เนี่ย อลีจะตัด ต้น ตัดยอดตัดกิ่งเขาทิ้งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเสียดายก็เลยตอนไว้ เพราะว่าต้นมันสูงบังหน้าบ้านแล้ว เราซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะเนี่ย ในกิ่งนี้อลีเอาลองไปปักกับดินดูอ่ะพี่
บัก
เอาลอง
บักไว้ข้างบ้าน
เอาไปปักดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ไปปักหลังบ้าน อันนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ กระถางกันค่ะ เนี่ยรากก็แตกประมาณนี้นะคะ ส่วนใบก็จะมี2แบบนะคะ อันนี้ด่างทอง สีเขียวออกเหลืองทอง อันนี้สีขาวเขียวออกขาวนะคะ เนี่ยค่ะสองแบบใส่ของเรา เดี๋ยวเราไปใส่กระถางกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้กิ่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอลิจะมาเพาะกัน ดินที่เราใช้ก็มีดิน มีแกลบ มีขุยมะพร้าว มะพร้าวสับนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ใส่ลงไปวันนี้ใช้ถุงเบอร์เล็กนะคะ ถุงไม่ใหญ่มาก ทำขายถูกๆค่ะ ต้น50-60 บาท เดี๋ยวให้อลิตัดรากให้ดูว่ารากเขาเยอะประมาณไหนเนาะ แล้วก็ขายถูกๆนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ 50-60 บาท ขายไม่แพงค่ะ มันจะมีไทรใบเขียว อันนี้ไทรเขียวเขียวทองนะคะ แล้วก็มีไทร ด่างเงินกับด่างทองเนี่ยค่ะ ได้แล้ว รากก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้เต็มมาก ประมาณนี้ก็ให้เขาไปหากินในถุงได้แล้วค่ะ เขาก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้ว ถ้ามากเกินเดี๋ยวเขาจะ ก็อาจจะเฉาได้ อาจจะ ต้องมาตัดรากทิ้งอีก เอาประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้อาลีเอาใส่ถุงก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ถุง50 บาท 60 บาท ถ้าสวยๆแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราส่งให้ลูกค้าก็60 บาท ถ้าเขามาซื้อเองที่ร้านก็50 บาทนะคะ ก็มีด่างเขียวทองกับ เขียวเงินนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ